สระปลาจ้าทุกคน นี่สระปลาบ่อพัก บ่อเอาปลาดุกมาปล่อยไว้จ้ะ เป่งน้ำออกเบิดแล้ว นี่สระปลาเด้ ปลาสองกะละมังใหญ่ หลายอยู่จ้ะ ปลาดุก ปลาดุก ปลาสลิด ปลาข่อจ้ะ มีปลาข่อใหญ่อยู่สามโตจ้ะ ปลาข่อมีแต่โตใหญ่ๆ โตละโลครึ่งนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งเด้อ คุณตาว่ามีคนเอาบ่ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่สามโตจ้ะ โตละโล โตละโลครึ่ง เหลียวเห็นบ่จ้ะพี่น้อง ต้องเอาเหล็กกั้นไว้ คันซั้นมันออก ว้า เยอะมากเลยจ้ะ คุณตาม่วนหลายจ้ะ จับปลาบ่ยอมขึ้นเลย สูบน้ำแล้วแต่เมื่อคืน จับปลาหว่างตี 4 มาหา 6 โมงเช้านี่จ้ะ เอาผ้าเขียวกั้นไว้เป็นล็อกเป็นล็อกจ้ะ จับคราวเดียวแล้วจ้ะ บ่ต้องจ้างผู้ใดยาก สูบให้น้ำมันมาข้อนอยู่หม่องจั่งซี้จ้ะ แล้วก็เอาผ้าเขียวกั้นไว้ ซ้ายขวา ตักเอา ตักเอาเลยจ้ะ จับสามคนพ่อแม่ลูกคราวเดียวจ้ะ เช้าหนึ่ง จัก 2 ชั่วโมงนี่ล่ะจ้ะ ปลาเบิดบ่อ ปลาเบิดบ่อได้สองกะละมังยาวจ้ะ สิได้อยู่ดอกประมาณ 200 โลจ้ะ ปลาดุกมื้อเช้าคุณยายเอาไปขายได้แล้ว 20 โล เหลืออีก มีออเดอร์เข้าแล้ว 30 โลจ้ะ เดี๋ยวสิได้เอาไปส่งเพิ่น กินข้าวกินน้ำแล้วเอาปลาไปส่ง แล้วก็มีตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัด ตลาดนัดวันอาทิตย์หมู่บ้านข้างๆ กันนี่ล่ะจ้ะ เอาใส่กะละมังใส่รถจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไปหาขายเลย แล้ว ล้างบ่อจ้ะ ล้างบ่อนี่ เอาน้ำออกจ้ะ เพื่อว่าสิเตรียมจับปลานี่จ้ะ อันนี้คือปลาดุกรุ่นแรกของปี 2568 ของเรานะคะ นี่ปลาดุกรุ่นแรกสามบ่อจ้ะพี่น้อง นี่สูบน้ำบ่อนี่ใส่บ่อพักจ้ะ แล้วก็สูบน้ำบ่อพู้นมาใส่บ่อนี่จ้ะ แล้วก็จับปลาส่งตลาดจ้ะ อันนี้เป็นปลาส่งค่ะ ปลาเลี้ยงส่งบริษัท มีบริษัทมาให้เลี้ยง เราก็เลี้ยงส่งเขา ปลาเศษปลาเหลือปลารอด เราก็เอาไว้บ่อหว่างหั้นนะคะ บ่อขี้ตมหว่างหั้นนี่จ้ะ อันนี้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมล้างบ่อนี้ออก เพื่อสิเอาน้ำบ่อปลานี่ ปลาดุกนี่ มาใส่บ่อพัก แล้วก็จับบ่อนี้ออกให้เบิด พอบ่อนี้ออกเบิดแล้วก็เอาน้ำบ่อพู้นน่ะมาใส่บ่อนี้ ใส่บ่อนี้ก็จับออกให้เบิด แล้วก็เอาน้ำอีกบ่อหนึ่งจากนี่ มีอีกบ่อหนึ่งอยู่หม่องนี้ ไปใส่บ่อนั้น ท่อนกันไว้จ้ะ แล้วก็พักบ่ออีกเดือนหนึ่ง พักบ่ออีกเดือนหนึ่งจั่งสิได้เลี้ยงใหม่จ้ะ ปีหนึ่งเลี้ยงปลาสองรุ่นจ้ะ เราก็สิได้กินปลาเศษปลาเหลือปลาหยังนี่แหละจ้ะ ได้เอาไว้กินไว้ขายให้พี่น้องจ้ะ ปลาอันนั้นก็เอาไว้ขายให้บริษัทเขา ยุ่งบ่ได้จ้ะ เหลือเขาเราจั่งได้กินจ้ะ แต่ก็เป็นรายได้เสริมเนาะค่ะเนาะ รายได้เสริมนอกจากเฮ็ดนา คุณตายังห่วงปลาในบ่อจ้ะ ปลาในบ่อเหลือน้อยๆ น้อมแนมน้อมแนมนั่น ถ้าเราบ่สูบน้ำใส่อีก เขาสิตายแดดจ้ะ ก็เป่งน้ำใส่น้อยๆ ให้เขาพอมีแดดอยู่ เอ้ย ให้เขาพอมีน้ำอยู่จ้ะ สิบ่ได้ตาย น้ำน้อยหลายแดดแฮงปลาตาย เสียดายปลาจ้ะ พอได้อยู่ได้กินนำเขานี่ล่ะจ้า ได้ขายมื้อละ 5 โล 10 โล เดือนอาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่ดอก 2-3 พันจ้ะ 2-3 พัน พอได้มีเงินกิน บ่ต้องไปจกเงินเก่ามาใช้จ้ะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ข้าวยากหมากแพง ผู้ใดมีไร่มีนา มีที่มีทางขุดบ่อไว้จ้ะ ขุดบ่อเลี้ยงปลา กินบ่เบิดก็เอาไปขายจ้ะ ขายพอได้ซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเครื่องปรุงมากินเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าซื้อเขาเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็ โอ้ย หมุนกันระนาวเลยล่ะจ้ะ แต่อย่างน้อยก็มีปลาไว้ให้กิน เบื่อปลาก็ไปหาซื้อหมูจ้ะ คุณตาขยัน เป็นคนขยันจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ อันนี้ลูกมานำไปกินข้าวเด้อค่ะนี่ บ่ยอมขึ้นจักเทื่อ <laughs> กินข้าวแล้วก็สิเอาปลาไปขายจ้ะ ปลาข่อ ปลาสลิด ปลาดุกจ้ะ ปลาข่อนี่บ่ได้เลี้ยงดอกจ้ะนี่ คือสิบืนมาเข้าแต่หน้าข้าวหน้าไร่หน้านาปีที่แล้วล่ะจ้ะ หน้าไร่หน้านาปีที่แล้วบืนมาได้สามโตใหญ่ แต่ว่าจริงๆ แล้วนี่ หว่านไปขายก็ได้เขาแล้ว ได้ไปแล้วสามคู่ค่ะ มีหลายคักอยู่เดะ แต่ว่าแปลกมากเลย บ่พ้อลูกปลาข่อเลยจ้ะ พ้อแต่ปลาข่อใหญ่ หรือว่าลูกเขาบืนออกไปแล้วก็บ่รู้เด้อจ้ะนี่ บ่อนี้ อันนี้เป็นเหล็กเครื่องคัดจ้ะ เอามาใส่ไว้ ถ้าไม่เอามาใส่นี่เขากระโดดออกเลยจ้ะนี่ อยู่ใกล้กันนิดเดียวนี่ บ่อปลากับที่ขังปลานี่ อันนี้คือเครื่องคัดปลานะจ๊ะ ไอ้ตะแกรงตะแกรงนี่ เอาไว้คัดปลาออกให้บริษัท ปลาใดรอดตะแกรงนี่แล้วจ้ะ จั่งเอามาปล่อยบ่อ นอกนั้นเขาเอาเบิดจ้ะ ดีอยู่ รายได้เสริม อยากสนับสนุนให้พี่น้องเลี้ยงปลาไว้กินนี่นะจ๊ะ พุ้นน่ะจ้ะ เหลืออีกหลายอยู่ เก็บบ่เบิดจ้ะ บ่ไหว เก็บสองคน แม่สองคนกับพ่อ แม่เป็นผู้ลากขึ้นจ้ะ เหลือหลายอยู่เด้อล่ะนี่ ขายหมู่นี้เบิดก็หว่านแหเอาหมู่นี้ขายต่อได้อีกอยู่ มันบ่เบิดง่าย ใส่น้ำเลี้ยงเขาไว้ซื่อๆ ปลาค่อใหญ่ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาสลิด เบิดนี่ก็น่าสิประมาณ 3-4 พันอยู่จ้ะ โลละ 60 60 นี่น่าจะได้ 100 กิโลอยู่ 60 โล โลละ 60 บาท 100 กิโลเท่าไหร่ 6,000 หวังว่านะคะทุกคน <laughs> หวังว่าจะขายหมดจ้ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ข้าวยากหมากแพง เป็นกำลังใจให้เจ้าของที่ขายได้เบิดมื้อนี้นำจ้า หวัดดีจ้า